สวัสดีครับครับออมสินออนทัวร์ครับมีพามาดูยันมาพี่น้องรถเกี่ยว รถเกี่ยวอ้อยยันมา แท็กยางครับ ยางแท็กยางไม่ใช่ล้อยางนะแท็กยาง รถรถเล่ลูกเบลเลอร์เลยพี่น้อง เครื่องเท่าไหร่ไม่รู้นะ ยังไม่ได้สอบถาม ตัดเพิ่งเต็ม เต็มเรียบร้อยเลยเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งคัน เดี๋ยวสำรวจก่อนเด้อพี่น้องพาสำรวจก่อน เขาบอกว่าตัดตอเมื่อกี้ ตัดตอเปลี่ยนใบไปหกใบ อะไร อะไร เอส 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 อะไรเนี่ยอะไรออกก่อนสองพันไม่รู้ยันแต่ยันมานะพี่น้อง ยี่ห้อยันมา เอส เอส สองพันหรือว่าอะไรมันมันสติกเกอร์มันลบ ตู้เอนะ แต่คล่องตัวก็ <coughs> ยังก็คล่องตัวก็ล่อยาง ดูดู นับโรลเลอร์พี่น้องโรลเลอร์เริ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด โรลเลอร์แปดตัวเป็นลูกเบลเลอร์ แก๊สยางอย่างหนาเลยนะ หนาปึกเลย เสียงนิ่มเลย แต่เครื่องอะไรเท่าไหร่ผมยังไม่รู้ยังไม่ยังไม่ เช็คประวัติ หญ้าเต็มปากเลยเลยพี่น้อง ตอนตอนตัดเข้าไปใกล้ไม่ได้ฝุ่นตลบอบอวนเลย ให้อยู่ใกล้ๆก่อน วิ่งรถตามหาไกลเลยพี่น้อง นี่ ติดไวเดอร์
ติดเนี่ยเกียร์เนี่ย
โอ้
เขาให้ยังครับ
ต้องยิงหัวตัน
ขอตันนะตันเท่าไหร่
แต่ปีแต่ปีละตันละห้าบาทน่ะ
นี่นะสาม
เต็มหมดเลยนะ
ลองถามดูนะ สามไม่กี่เนี่ย เยอะเยอะ ประมาณ
<coughs> ควันครับควันเนี่ย
สาม ถ้ามีที่เหลือสิบห้า
อืม
ทีนี้เขาค่อยตกราคา
บ่มี บ่ขาดแล้วบนเครือเครือมันมันเนาะเครือ
ไม่รู้อ่ะแต่ถ้าแก่ตกราคานะ
อ๋อนะ
ห้านั่นห้านี่ตุ่มด้วยกัน
เออดูดิพี่ ได้ห้าสิบใช่ไหมต่อกัน
อืม
ตกวันละร้อยอ่ะ
ไว้ไว้ก็ คือบ่ปั้นให้มันออกมาหนึ่งค่าหนึ่งค่าเขียวไตเลย
อย่างน้อยๆก็วันละสามร้อยก็ยังดีนะ
เหม็นหมาเน่าพี่น้องไม่รู้ใครเอามาทิ้ง
เขาบอกว่ามันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่
เนี่ย
ไม่ทำก็ไม่ขาด
หมาไตนี่กระสอบ เหม็นอุดเอาอยู่
พากันอยู่นี่มันมืด
นั่นดิ พูดในรถ ว่ารถเกี่ยวส่วนมาแต่ทางไหนวะท่าน
โอ้รถเกี่ยวส่วนข้างใน
รถเกี่ยว
มันขึ้นรถอัน โรงงานเลย
<laughs> ไปน้ำบ่อยน้ำกระมี่ก็มาจักเด้อ
แล้วคิดว่า
ใบตัดข้างบนก็มีเด้อ
ว่าน้ำรถนี่เตี่ย
เอาต่อไหมนี่
นี่คันนึงยังไม่เสร็จครับก็ไม่เสร็จต่อ
อ๋อสิบล้อยังไม่เสร็จ ต้องเป็นพรุ่งนี้ป่ะ นี่ดูพี่น้องพรุ่งนี้ค่อยมาดูกันใหม่ ตามหาเพิ่งเจอ ขับรถเป็นสิบกิโลวิ่งผ่านไปพี่น้องเมื่อกี้นี่ นี่ผมวิ่งผ่านไปนู่น ไม่เจอไม่เห็นกาขากลับมา สงสัยก็เลยแวะดู เดี๋ยวพรุ่งนี้พามาดูแต่วันนี้ดูตรวจสภาพไปก่อน ไปเห็น <coughs> เด็กเขาว่าคนขับมือใหม่เลยพี่น้อง มือใหม่ก็เห็นขับก็ ใช้ได้อยู่ เต็ม
ขยับไม่ได้เลย
เต็มคาราเบลเลยนะ ยังเข้าใกล้ไม่ได้พี่น้องมันร้อน รถเพิ่งจอด เครือไม้เต็มเลย พันคอเหมือนกันกับรถเกี่ยวด้วยพี่น้องเด้อ นี่ขึ้นมาพันเนี่ยมัน เด็กกำลังออกคุณ แต่ใบตัดข้างบนนี้ก็คงไม่ใช้กันแล้วมั้งนี่ ไม่เห็นมีใบ ตู้แอร์นะ แต่ระบบข้างในยังไม่เข้าไปดู ไม่ <coughs> โอ้ยโทษทีพี่น้องโทษโทษที <coughs> แต่ไม่ใช่มือใหม่นะจะบอกว่ามือที่สามหรือมือที่อะไรไม่รู้
แล้วของ
แต่สภาพก็พอใช้ได้อยู่
ว่า
อ่ามาดู
เนี่ยแบบคุยกันได้
หมุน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 ก่อน หมุนจากรอบนึงจะจะดึงออก ออกมาเด้อหมุนคนใช้น้ำเด้อ ว่าดึงออกเลย แล้วสมยืนไต่
ร้อนขั้นเลย กันนะ
<laughs> ขั้นแล้วเนาะเคี่ยวบักตำแง่เนาะ จะมันขั้นหน่อยหรือบักตำแง่ก็แท้แล้ว
ดึงเลยกับว่าการดึง
หมุนหมุนสักก่อน หมุนจากรอบมันก็ไข่มากหรอกทุ่มขาด
หมุนเลยวะ
หมุน
บอกแล้วให้เอาผู้แล้วเอารถผู้แล้วหมุน
เออมีถุงมือไหม
เออ เออมันก็ออกไอ้ต้น อ่านั่นแหละว่าแต่มันขาดมันก็ออกมันเป็น
โอ้
ว่านี่เราของแท้ <laughs> ของแท้ได้นี่ ของแท้ได้นี่ มันมีแต้นเดียวในป่านั่น
ไปแล้วครับ
มันมีแต้นเดียวไว้ในหันต้องยังไง
งานที่ไหนบ่หลายไหม
มนเข้าไปมนเข้าไปก็ได้เรื่องแล้วแล้วนั่น
เที่ยมันจังสิขั้นบ่ครับ
เครือบ่ค่อยขั้นดอกขั้นแต่หมากมันล่ะ หมากมันก็จะไปถูเล่นเล่นนั่น แต่ว่ามันอันนี้อันนี้มันยังบ่โลนดอกพอยังบ่แก่ปานใด
ครับสิบ่ทันขั้นปานไหนแล้วครับนี่
สีดำมันน่าจะแก่
แม่น แม่นกันหน่วยคันหน่วยทั้งในดำๆแล้วได้การโลนนั่นก็แต่ต่อย ผู้ใดรู้ประวัติคันรถคันนี้เนี่ยรู้ว่าคนขับรู้ว่านี่
รู้ประวัติไหมรถคันเนี้ย
ไม่รู้ผม คุยโทรศัพท์อยู่ ตู้แอร์เย็นสบายเลยพี่น้องเด้อ พาชมอีกรอบเดินชมอีกรอบ เครื่องเท่าไหร่ไม่รู้นะ ปั๊มไฮดรอลิก ระบบ อะไรไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ คนขับก็บอกไม่รู้มีโอ้ยคันพี่น้อง เห็นหน่วยซื้อกับคันแบบจำแง่เด้อ โอ้ แต่คันนี้เขาบอกว่าใบไม้มันเยอะมันเป่าไม่ค่อยสะอาดเลยพี่น้องเนาะไปดูบนรถสิบล้อไป นี่นี่นี่ นี่รถสิบล้อเนี่ย เต็มแล้วเมื่อกี้ผมมาไม่ทัน <coughs> โอ้คุ้มอยู่แต่ลูกเพ่ บ่คุ้มบ่ได้ติ ต้องคุมด้วยพี่น้องนะไม่คุมไม่ได้นะ
บ่ได้เขาจะจับ
บ่คุมบ่ได้เขาจะจับมัน
จับเขาจะจับเขาบ่ได้
ใบก็ร่วงไม่ได้นะพี่น้องนะ เป็นพิกัด ไปไหนลูกพี่ทำอะไร อะไรนะ เอ็ม เอ็ม หรืออะไรไม่รู้ <coughs> โอ้ฝุ่นเยอะพี่น้อง ที่ ที่ห้าศูนย์หกศูนย์ ห้าพันตัวห้าพัน เดี๋ยวจักตันลูกพี่ประมาณนี้นี่
มันยี่สิบตัน
ยี่สิบบาท
ยี่สิบตันครับ
ตัวนี้ไม่รู้เครื่องเท่าไหร่นะพี่น้องนะ พี เอช สาม เอ็ม พี เอช สาม เอ็ม ลากลูกนะ ลากลูกจะประมาณเป็นสองสี่ประมาณสองสี่ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเหม็นหมาตายมากเลย พวกจะแตกไปแล้ว ตอนเกี่ยวพรุ่งนี้เข้ามาดูใหม่นะพี่น้องนะ ตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วขอตัวลาไปก่อน ฝากกดติดตามด้วยครับออมสินออนทัวร์ เดี๋ยวจะ สิบล้อคันนี้ออกไล่จะถ่ายให้ดูเป็นคลิปสั้นให้ดูนะพี่น้องเด้อ ฝากติดตามด้วยนะครับออมสินออนทัวร์ครับ